เทเด วันนี้เราจะมารีวิวเช็ดหน้าหมา ของที่เราใช้วันนี้นะคะก็คือน้ำยาล้างตาคน ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เช็ดเบาๆนะคะ พอเช็ดเปียกแล้วเราก็เอาสำลีที่แบบแห้งๆมาซับ การแบบจับแล้วเราก็บีบที่ขนนะคะ ให้ซับ ให้มันแห้ง เพราะว่าเราจะไม่ใช้ไดร์เป่า เป่าทุกวันก็ไม่ดีกับลูกตา ก็ใช้วิธีนี้ อีกอย่างหนึ่งน้ำยาล้างตาค่ะ ก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่แล้วอะเขาก็จะแห้งเร็วอยู่ประมาณนึง ถ้าเราช่วยซับด้วยเขาก็จะแห้งเร็วขึ้น เช็ดอย่างนี้เราเช็ดทุกวันนะคะ เช็ดหน้า แปรงขน เช็ดฟัน เช็ดเท้า ทำทุกวันเลยค่ะ แล้วก็หวี เอง